ฝ้าหลุมผิดหลักฮวงจุ้ยจริงไหม ในปัจจุบันนะคะมีคนสนใจทำฝ้าหลุมกันมากขึ้น ด้วยสไตล์ที่สวยมีลักษณะเป็นชั้นๆ ตกแต่งสามารถซ่อนไฟได้ ยิ่งในห้องนอนก็มักจะชอบเป็นพิเศษค่ะ เพราะไฟที่ซ่อนในฝ้าหลุมจะให้ความสว่าง แต่ข้อดีของมันก็คือมันจะไม่แยงตาเหมือนการเปิดไฟปกติทั่วๆไปค่ะ แต่พอพูดถึงหลักฮวงจุ้ยอาจารย์สินแสหลาย ๆ ท่าน กลับไม่แนะนำให้ทำฝ้าหลุมโดยเฉพาะบริเวณห้องนอน เพราะลักษณะของฝ้าหลุมที่เป็นชั้น ๆ นั้น มันจะทำให้เกิดลักษณะเป็นสันเป็นคาน จะผ่าหรือทับคนตรงเตียงนอนทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้ ดังนั้นนะคะ ในเรื่องของฮวงจุ้ยก็มักจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการทำฝ้าหลุมในห้องนอนค่ะ โดยแนะนำว่าการเลือกใช้เพดานสำหรับห้องนอนนะคะ โดยเฉพาะบริเวณเตียงนอนของเรานั้นควรจะเน้นเป็นพิเศษ ควรเลือกใช้เพดานเรียบๆจะดีที่สุด ส่วนห้องอื่นๆนะคะ ก็สามารถทำฝ้าหลุมได้ปกติเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ